การเก็บภาษีรายอุตสาหกรรมเนี่ย ก็คงจะเป็นการ เตรียมการเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้สหรัฐเนี่ย แก้ไขปัญหาเรื่องการ ขาดดุลการค้านะฮะรวมทั้งการที่จะพยายามดึงให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยกลับเข้าไปลงทุนหรือจ้างงานในสหรัฐอเมริกา นะฮะ แล้วก็มันมีเป้าหมายอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าการเก็บภาษีรายประเทศในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการฟ้องศาลถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ศาลก็จะ ตัดสินว่า ประธานาธิบดีเนี่ยสามารถมีอำนาจจะดำเนินการได้หรือไม่การเก็บภาษี รายอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะมาช่วยชดเชย แล้วอันนี้มันก็เป็น อำนาจ ตามกฎหมายที่ ประธานาธิบดีและฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถดำเนินการได้นะฮะ